ก็เป็นว่าซั่นดอก เพิ่นว่าหันมานี่ กูสิให้ตัวเลขมึง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ป้าแต้วก็เลยลุกขึ้นไป ก็คือจั่งเราไปนั่งเว้ากันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เอา มึงไปซื้อเอาเลขเด้อพะนะ เลขตัวใดแม่
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเลขน้องแต้วโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหวยออกเลขน้องแต้วจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ เตรียมปากกาไว้จดนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ทางช่องขออนุญาตนำเสนอก่อนหวยออกนะครับ เตรียมปากกาไว้จด บางทีอาจจะไม่ได้โชว์ตัวเลขนะครับ เตรียมปากกาไว้จดนะครับ เลขน้องแต้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังน้องแต้วพร้อมๆ กันเลยนะครับ
มีจั่งใด ความฝันเป็นจั่งใด โค้งสุดท้ายนี่ โค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ อันสุดท้ายเนาะ ก็คือแต้วปล่อยไปมื้อนั้น แต้วปล่อยไป 095 แต้วปล่อยไป 095 แล้วก็จะมี 95 กับ 54 ที่แต้วปล่อยไปนั่นตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ ปล่อยตั้งแต่
จ้า มื้อไหนเนาะ บัดทีนี้
ครับตัวนี้
ปล่อยตั้งแต่ คันแม่นวันที่ก็วันที่เท่าใดล่ะ วันที่ 10 กว่าบ่ 12 บ่ หรือ 11 นี่ล่ะ
ครับ
เท่าใดนี่ล่ะ หนูก็จื่อบ่ได้ ปล่อยไป
ปล่อยมาจากชุดจากหางครับ ปล่อยมาจากชุด
ปล่อยมานี่ก็คือมื้อนั้นปล่อยไปสามชุด ก็คือจะมี 095 แล้วก็จะมี 95 แล้วก็จะมี 54 จ้ะ ที่ปล่อยไปนั่น
เอา แสดงว่าสามตัวมีแค่ชุดเดียว หางเดียวเท่านั้น
แม่นค่ะ แต่บัดทีนี้มื้อวันพระก็คือมื้อวันที่ 11 นั่นล่ะ ก็ส่ำ 12 หั่นล่ะไป เพราะว่ามื้อวันพระเป็นคืนวันโกนเนาะ ก็วันที่ 12 12 บัดทีนี้ประมาณจักตี 3 ตี 4 นี่ล่ะ แต้วพันฝันจั่งซี้นะ ฝันเห็นย่า ย่าผู้เพิ่นเสียไปนั่น
ครับ
พอดีแต้วเอาลูกมาเล่นอยู่บ้านนำ บัดโดนๆ จั่งเอาเขามาเทื่อหนึ่งซี้นะ แต่กะย่านี่ลาวเสียไปโดนแล้วล่ะ ลาวเสียไป ก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อเด้ เพิ่งจะมาฝันเห็น
ครับ
ก็มาฝันเห็นเพิ่น บัดพอดีเพิ่นก็เลยว่า แต้ว แต้ว ว่าซั่นว่า หันมานี่พะนะ ลุกขึ้นมานี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดทีนี้แต้วก็เลยว่า เอ้า เจ้าสิให้ข้อยลุกไปหยัง ว่าซั่นดอก มึงหันมานี่ ว่าซั่นว่า โอ๊ย ข้อยบ่กล้าหันไปแล้ว ข้อยย้านผีหลอก หนูว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าข้อยก็ฮู้อยู่ว่าเจ้าตายแล้ว ว่าซั่น <laughs> ก็บ่กล้าหันไป บัดทีนี้พอดีก็เลย เอ้า เป็นจั่งใด ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เลข 9 กับ 06 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เว้าใหม่นะ บ่ชัดเมื่อกี้นี่
เลข 96 กับ 06
96 06
กับ 06
จ้ะ
9606 นะครับ
จ้า บัดทีนี้แต้วก็เลยไปตีเอา แต้วก็เลยไปตีเอาใส่สามตัว แต้วก็เลยตีไป 096
ก็ขึ้นมา ขึ้นแต่แต้มเดียวเนาะ ที่แต้วปล่อยออกมาก็คือ
ค่ะ
095 แม่นบ่ครับ
ค่ะ 095 แล้วก็มา 096 ค่ะ
ตัวเดียว
สามตัวก็มีส่ำนี้แหละค่ะ มีสองหาง
ครับ
แล้วก็เลขที่ว่ามื้อแต้วปล่อยไปเนาะค่ะ บางคนก็บอกว่า เอ้า คือบ่เห็นมีเลข 06 แต้วก็เลยว่าให้เพิ่นไปตัดเลนเอา เพราะว่าเว้าไปหลายก็สิไปหลายโตแม่นบ่ เพราะว่าแต้วลงไปมื้อนั้นน่ะ แต้วลงไปก็คือ 05 แม่นบ่ค่ะ
ครับ
เป็นเลขที่แต้วมัก มันสิมีเลขที่แต้วมัก แล้วก็อาจจะมี 05 แล้วก็จะมี 67 ค่ะ เลขที่แต้วมักนั่น
ครับ มีกระดาษเขียนบ่น้อยเนาะ มีบ่ มีป้ายเขียนไว้บ่ ได้เขียนไว้บ่
กระดาษคือยังบ่ได้เขียนไว้เนาะ บ่ได้เอาไว้ให้
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ โลกเลข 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 เพราะมันอยาก
โยกเยก โยกเยกหาเลยเด้อบัด
โยกเยก เดี๋ยว โยกเยกหา
จ้า
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้พี่น้องก็แล้วกัน
ครับผม ค่ะ เอา สามตัวมีตัวใดแน่นะครับ
จะมี 095
095 จดเด้อพี่น้อง จดเด้อ
จ้ะ แล้วก็จะมี 096
096 จดนะครับ จด
จ้ะ
แล้วก็
สองตัว
สองตัวเนาะค่ะ เดี๋ยว เข้าไปไลน์ก่อน
จำบ่ได้บ่
เข้าไปไลน์ก่อน แบบว่าเน้นๆ ให้น่ะนะ
ครับ เอาตัวเน้น เอาตัว
เน้นให้มื้อนั้นน่ะ จ้า
ตัวเน้นเอาตัวถูก
ตัวเน้นให้บางท่านเนาะค่ะ บางท่านคือว่า เอ้า มื้อนั้นคือว่าอัน 9095 บัดนี้คือมาเน้นให้ 096 แต่มาเน้นให้มื้อนั้นก็คือ 096 ก็คือว่า ในเมื่อย่าเพิ่นผู้เพิ่นเสียไปเนาะ ครับ เพิ่นบอกว่าอัน อิหยังล่ะ เพิ่นบอกให้แต้วเนาะค่ะว่า อันนี้ให้มึงเอาเงินไปใช้หนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต้วก็เลยว่า เออ น่าจะเป็น คันเพิ่นสิให้อีหลี คันเพิ่นสิให้มีโชคมีลาภอีหลีก็คือจะเป็น 96
ครับผม
ค่ะ
สรุปก็คือ 095
จ้ะ
096
จ้ะ
แล้วก็
แล้วก็จะ
สองตัว
แล้วก็จะมี 96
96
95
95
54
54
จ้ะ
05 เด้
แล้วก็จะมีตัวกัน จ้ะ
05แม่นบ่ตัวหนึ่ง มี05บ่
จะเป็นตัวกัน กันก็คือจะมี67 05แล้วก็02ตัวกัน
การมีสามชุดเนาะ
การมีสามชุดค่ะ ที่แต้ววงกะกลมให้ก็คือจะมี96กับ54กับ67
อืม
96 54
ครับผมเอาเดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะ
095 096
จ้ะ
สองตัวมี95
96
96 06
54
โอ้54
จ้ะ
ครับตัวกัน
กันจะมี67แล้วก็ 05แล้วก็02ตัวกัน
67 67 05
จ้ะ
7 05 06
02ตัวกันนะครับผมสำหรับแนวทางของ
ค่ะ ค่ะ
น้องแต้วโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับผมฝากไว้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อัน ก่อน อันนี้แหมค่ะก่อนย่าผู้เพิ่นสิไปเนาะเพิ่นว่าแหมเพิ่นก็ยังย้ำอีกอยู่เดะมึงอย่าลืมเด้อพะนะเลขมันสิมีศูนย์เด้ว่าซั้นขนาดเพิ่ <chuckles> นสิไปแล้วเดะ
ย้ำ อืม ครับ
แต่บัดทีนี้ให้เว้าตามความฝันเนาะพี่พองๆหนูว่าหนูก็เลขอิหยังมันจั่งสิแล้วแต่ความเชื่อเนาะก็อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟังเนาะแต้วมาฝันมื้อคืนนี่แต้วมาฝันเมื่อคืนนี่ตั้งแต่เลขแต้วปล่อยไปเมื่อวานแม่นบ่แต้วปล่อยไปโค้งสุดท้ายเมื่อวานแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดมีมื้อคืนนี่แต้วมาฝันแต้วมาฝันว่าไปจับปลาว่าซั้นได้ปลาหลายหลาย
อืม
บัดทีนี้เทิงมีฮอดปลาตายเทิงปลาเป็นแหม
ครับ
<chuckles>
ครับ
ก็ให้ FC เพิ่นก็ให้ FC เพิ่นตีเป็นความตีเป็นเลขเอาเด้อเพราะว่าแต้วก็บ่อยากเว้าไปหลายเว้าไปหลายโตก็สิหลายโตเนาะ
ครับผม
ลางคนก็แม่นตีเป็นเลขก็คันแม่นแต้วตีไปปลาก็แปดเป็นแปดก็ได้แนวบัดนี้มีแต่ปลาตาย
ถูกแล้วล่ะ
หนูก็แต่ถูกแล้วล่ะคิดว่า
ถูกแล้ว ถูกแล้วถูกได้ตัวที่ปล่อยไปนั่นล่ะฝันว่าได้ปลาฝันว่าปลาตายถูกแล้วเลขอะ
อืม เนาะ ฝันว่าปลาตายมื้อแต่มื้อคืนนี่เดะฝันว่าปลาตายบัดทีนี้จับได้มีแต่ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่พะนะฝันมื้อคืนเดะ
อืม ครับ
ฝันได้มีแต่ปลามีแต่ตัวใหญ่เทิงจักปลาตายจักปลาเป็นน่ะแต่เก็บเอาเก็บเอาว่าซั้นว่าซั้นในความฝันมื้อคืนนี่
ครับผม ถูกแล้วล่ะเลขอะอันพี่น้องให้เพิ่นตีความฝันเอาเองเนาะ
ก็เลย แม่นจ้ะให้เพิ่นตีความฝันเอาเองเนาะค่ะเพราะว่าแต้วก็บ่เว้าไปเลขหลายดอกเพราะว่าเดี๋ยวไปหลายก็สิหลายโตเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผมเอาฟันธงเลยสุดท้ายฟันธงสามตัวชุดไหน
ฟันธงก็คือ096
096อ้าวสองตัวตัวไหนฟันธง
96
9654
9654 อ้าว นะครับผม สำหรับ
ก็ตัวกันก็จะมี 67 ที่วงกลมให้
ตัวกันก็คือ 67 เท่านั้น
ค่ะ มีเท่านั้นล่ะ
โอเคครับผม อ่ะ ขอบคุณน้องแต้วมากๆ นะครับ
ค่ะ ก็ใช้วิจารณาในการรับชมเนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางค่ะ
ครับผม
จ้า
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ